เขาว่าโอ้ยแม่งใจไม่ดีคนนี้ใจไม่สู้ใจปลาซิวไอ้ซี่หนาเลย มึงหยุดพูดหุบปาก อันนี้มันน้องกูไอ้ว่ายังอ่ะฉลาม
ฉลามครับ
เขาจะเป็นปลาซิวหรือว่าเป็นปลาหมอคางดำ แม่อันมีผู้บ่าวน้ำกับโบแม่ลูกไส้แม่
บ่มีผู้บ่าว
บ่มีวะเอ้ยผู้สาวบ่ผิดมีผู้สาววะ
บ่มีดอกจ้า
ของพี่หลองครับของพี่หลอง
ครับขอบคุณพ่อขุนเดชหรือว่าปลาบูทองหรือว่าปลาซิวเอ้ยหยอกครับว่า
ครับผม ครับมา
พ่อมาจากจังหวัดใดครับเนี่ย
ครับ สารคามเขาคุณล่ะครับ
โอ
สาร้คามสารคาม
น้องอยู่ไสด้วยนะพ่อ
น้องไปค่ายอยู่ครับผม
ไปค่ายบ่
ครับผม
อ๋อมาแล้วบ่
มาแล้วครับมาแล้ว
ในวันมาส่งคลิปมาว่าจะชวนมาต้มไก่
ครับ ครับมาแล้วมาแล้ว
บ่ได้กลับเมื่อใดพ่อ
กะว่าสิพาน้องไปหาหมอเรากะสิ
เลยกลับบ่
คันบ่นั่นก็สิไปเบิ่งมวยวันคือสิกลับนี่แหละครับ
อ๋อเบิ่งไม่มันก็เนาะ
ครับผมครับผม
นี่ครับพ่อขุนเดชนะครับลูกไส้ให้เงินกันนายิ้มนาบานเด้
ครับผม
นะครับได้ทุกคนแลนบ่พ่อ
ครับ ครับผมได้ทุกคนครับผม
โอ้เบิ่งเล่าบ่เขียบมาอันยายอามเจ้าได้ไป แบ่งเอาบ่แบ่งเอาหน่อยมา
ได้แล้วได้ทุกคน
ได้แล้วบ่ ขอบคุณแม่นะครับผม
ขอบคุณพี่วันฉลอง
แม่คือช่วงลูกไส้ให้เงินบ่คือหน้าบานผู้แต่ว่า
ให้แม่อยู่จ้า
คนนะ
ไหนให้
โอ้ยลูกไส้ให้เงินตัวยิ้มเป้ย
อันฝากขอบคุณพี่หลองเด้อที่ดูแลน้องที่ดูแลคุณเดชหรือบักปลาบูนั่นล่ะ
เลยเนาะ ครับ ครับ ปลาบูเนาะแม่เนาะ
จ้าดีใจหลายเดี๋ยวมาอยู่
ครับ นี่แหละคำว่าแม่กับมีความสุขเด้
พีเคก็ดีใจอยู่ว่ามีแตะพวนนั่นลูก
ยามได้เงินได้ทอง กับ อันนี้ครับ
ครับ
พ่อกับแม่ขุนเดชนี่ครับมาส่งลูกไส้
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ของฝากมาฝาก
ขอบคุณหลายเด้
ก็นี่ละผู้กระตุ้นน้องชาย
อพี่หลองเลย
กระตุ้นครับ
ที่ให้
ไปโบนัส
ได้ดีได้โบนัสก็ย้อนพี่หลองนี่ครับ
เอ้านี่เด้มาพอดีตัวไหน
เดี๋ยว
มีเบิดครับสวัสดีครับมีเบิดรถใส่หูได้ อัน
ได้บักม่วงก็ฝากอาจจะแล้ว
ได้บอกม่วงมาฝาก
โบนัสอยากได้บักม่วงแต่ละ
ได้แต่บอกม่วงว่ะ บ่คุ้มว่ะ
กองหลัง
ยอมรับเลย
เดี๋ยวตามมาที่หลัง
ว่าได้กินเลยว่าได้กินเลย
วันนี้โบนัสแตกโบนัสแตกครับนี่ปลาบูทองมาเอาทีนั้นมาสัมภาษณ์ได้บ้านได้ไหม โอ้ยโทษครับ
โอ้ย
นี่ครับมาแล้วนะครับก็ไอ้พอดีหมอนัดแต่ว่าก็สิเศร้าไว้ๆดอกเนาะแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ นี่ครับไม่ถึง1 นาทีนะครับเงิน 4-5 แสนนะครับค่าตัวอีก 150,000โบนัสอีก 350,000เบิ่งแน่มูเจ้าเบิ่งต่อยมวยก็รวยได้นี่แหละครับ บ่พอนาทีเนาะ
40 วิครับ
หมูเก่งแค่ว่าปุ้ย
ไม่ใช่ปลาซิว
ผู้ใดว่าตัว
ผู้ใดผู้พี่รอง
เอ้ย บ่ไว้ตัวบ่ว่าตัวตีมวยบ่สู้ไอ้จนเครียดกับเขาได้ไอ้ผิดกับเขาได้ พี่ก็โมโหผมพี่ไอ้มึงอย่ามาว่าน้องกูนะเว้ยไอ้ออกหน้าแท่นตู่ขึ้นอย่างนี้เขาว่าโอ้ยแม่งใจไม่ดีคนนี้ใจไม่สู้ใจปลาซิวไอ้ซี่หนาเลย มึงหยุดพูดหุบปาก อันนี้มันน้องกูไอ้ว่า หุบปากตบปากไอ้เบาไอ้สืนมาสั่น มันไม่ใช่ใจปลาซิวนะมึงรู้ไหมถ้าเป็นปลาอ่ะไอ้ล้อมว่าคันเป็นปลาเป็นปลายัง
ปลาสลามปลาหมอคางดำ
ไม่แก๊งมึงคือแก๊งปลาหมอคางดำนะครับ ก็มีไอ้ทองพูนเป็นหัวหน้าแก๊งสรุปมึงสิแก๊งน้ำมันบอกทองพูน เดี๋ยวอีกหน่อยอีกหน่อยจะโย่เด้
บ่มีโยมนแก๊สฟ้อนอย่างเดียว
สิโย่ปะเนี่ย มอนแจ้นแล้วอีสานเด้ สิโย่ปะเนี่ย
บ่โยบ่โย
ผมคือว่าก็พูดกระตุ้นน้องนะครับอยากให้น้องมีจิตมีใจสู้นะครับบอกให้แรงผลักดันน้อง บอกน้องสู้มือได้สู้ให้ยัง ผมบอกประจำนะถ้าเป็นปลาให้เราเป็นปลาอย่างก่อนฉลาม
ปลาฉลามครับ
เขาจะเป็นปลาซิ่วหรือว่าเป็นปลาหมอข้างดำ ให้คนมักคนชอบมาแล้วก็สอนอีกอย่างหนึ่งคือว่า เราชนะมาแล้วเราอย่าเลิงรู้ป่ะล่ะ
ครับผม
ตั้งใจเก็บเงินคือว่าโบนัสนี่คือผู้แข็งแกร่งผู้ชนะจากบอสชาตรีรางวัลจากวันเซมชิพให้อีก300,000ได้ไปวันใหญ่อีกไม่จะเกิดเลย
ครับผม
คือว่า เขาแบบว่าชนะไฟนี้ แล้วเราจะลดการฟิตซ้อมลงไปเนี่ยกูชนะแล้วยกไหลเดินเข้าค่ายฝีขึ้นรักแร้อ่ะลองยกไหลพวกนี้ฝีขึ้นรักแร้นี่แหละเขาเรียกว่าฝีขึ้นรักแร้อย่าเฮ็ด อย่าขี้เกียจซ้อมเราต้องซ้อมให้หนักมากกว่าเดิมรู้ป่ะครับ
ครับผม
เราจะเจอตัวแข็งมากกว่าเดิมมากกว่าเดิมได้ป่ะเนี่ย งั้นว่า ต่อไปเขาก็ต้องซ้อมให้มากกว่าเก่าได้บ่ปะบู
ครับผม
ปะบูนี่ก็ไอ้หลวงตั้งไงเนาะ
ครับผม
ที่แรกซื้อตีมวยสิยังก่อน
ปลาทูทองครับ
ปลาทูทองพอมานี่ผมเลยเห็นหน้ามันเหมือนปลาบูก็เลยตั้งปลาบูพอแพ้ไฟแรกไฟสองผมก็เลยตั้งปลาซิว <laughs> พอชนะไฟนี่พี่รองก็เลยตั้งให้เป็นปลาฉลามแล้วมาเนี่ย
ปลาฉลาม
น้องฮักบันนี้แม่เพิ่นเอาของมาฝากได้ผมแม่โอ้ทอนแม่ยิ้มปุยๆเนาะ โซ
โบนัสแตกครับ
บ่ได้แตกอันได้สิละคำว่าพ่อว่าแม่เนาะ ก็ แบบพอได้เงินแบบว่าลูกชนะก็ดีใจได้ขอแต่ลูกชนะลูกมาสิ่งที่ชอบเนี่ยถึงจะได้บ่ได้เงินได้ทองก็มีความสุข
ครับ
แม่นบ่น้องลูกเกเรไปหากินเรามีเมีย
นะ
ทิ้งพ่อทิ้งแม่พ่อแม่ก็ทุกข์แม่นบ่น้องล่ะนี่ เป็นแรงผลักดันมีพี่น้องทุกคนว่า
นี่พี่น้องสองคนครับ
สองคนมีแต่คนว่ามึงกับไอ้หนาคือกันแน่ เอาเงินมาไอ้คุณแน่ มีคนบอกว่ามึงหนาคือกูกูไม่อยากว่ากูคือมึง <laughs> มีแต่คนว่าตู่กับไอ้หนาคือกันครับที่ร้องกับปลาบูเว้ย ไอ้ก็เลยว่าไม่เหมือนหรอกเหมือนก็เหมือนหน่อย นี่เหมือนกัน เบื้องจากสภาพแต่งตัวมันหนามีนะ แต่น้องทักมาบอกอยู่จะกินวันไหนไม่แน่ก็เป็นวันเสาร์หรือพรุ่งนี้หรือเป็นวันจันทร์นะครับซื้อไก่มาต้มเนาะ
ครับผม ครับผมได้เบิร์ดครับ
ต้มไก่ต้มไก่
ครับ
ต้มไก่สัก 4-5 ตัวให้พี่น้องสดร้อนๆหน่อย
ครับผม
นะมาละซ้อมมวยแม่ก็รอติดตามผลงาน นะครับสิ่งที่ดีที่สุดเราต้องซ้อมให้มากกว่าเดิมอีกเหมือนเดิมอย่าลดกว่าเดิมแล้ว ก็ อนุรักษ์เจ้าของตัวตนเจ้าของเป็นทั้งซี่ มึงสิไปอยู่แก่งกันผมว่าข้างมึงกับไผเอามึงสิอยู่แก่งไผ
โอ้ผมคนอีสานผมลูกอีสานอยู่ผม
บ่มึงแก่งมึงสิอยู่แก่งไหนแก่งร้องแก่งแก่งผมมองข้างดำ
ผมว่าโย
เออมึงไปเลยมึงโยมผมชอบพูดลูกพี่มึงเนี่ย
ไม่โยไม่โย
หยอกอันนี้ก็มีแต่พี่น้องกันนะครับหยอกกันซื้อแต่ให้น้องเป็นตัวของตัวเองสิล่ะอยากเป็นนั้นก็เป็นขอแต่ว่าย่ำส่งใจสู่ก็พอ ถูกปะ มีเงินพุ่นแม่แล้วยิ้มเบิ่งแม่เบิ่ง
ต่างๆก็
แม่
ได้
แม่ยิ้มจักบาทนะแม่เอ้ยยิ้มดีกันเลย
จ้า
ยิ้มบุ้ยยิ้มหวานมันแล้วลูกไอ้ชนะเนาะ
ไอ้หลวงตัวแท้รอกันในคลิปเด้อ
เพื่อนเดียวยังก็แม่
ไอ้หลวงตัวแท้ไอ้หลวงตัวแท้รอกันในคลิปเด้อ
ปัดแม่คือดีเลยครับปืดมีแต่คนบอกให้น้องผมก็ปกป้องน้องก็อย่างแม่เอ้ยผมจนผิดกันแล้วเขาจนผมทะเลาะกับเขาได้แม่ คนว่าน้องว่าน้องผมเครียดแทนเอ้าฝากให้กำลังใจน้องแล้วก็ให้น้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เฮาอย่าแบบวาสนาล่ะเฮาอย่าแม่นว่าเฮาสิ บ่อยากซ้อมไม่ว่านี่ มันมามาดข้าแต่มาดบ่ซ้อมมวยข้าแต่ว่ากูชนะเราไฟเมื่อกี้บ่แม่นเด้ แล้วเวลาแพ้ก็อย่าท้ออย่าเสียใจเฮาปรับปรุงแก้ไขเอาละที่กูกวาดมึงกูยืมเงินมึง เบิดไปเบิดแล้ว
หมดแล้วใส่นี่ใส่นี่ไปละ
เอาไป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  ติดตามมันคือเอาพี่น้อง แม่อันมีผู้บ่าวน้ำกับโบแม่ลูกไส้แม่
บ่มีผู้บ่าว
บ่มีวะเอ้ยผู้สาวบ่ผิดมีผู้สาววะ
บ่มีดอกจ้าไม่ผู้มักมันดอกมันผู้ให้
วัน
ผู้ให้ครับงานบ่พ่อมวน
บ่มีเวลาพาเขาไปเที่ยวเขาบ่ม่วนแล้วก็บ่มีเวลาพาผู้สาวไปออกเดทจังจ้ะ
โอ้บ่ม่วนมาเตีย ว่าผู้สาวไปออกเด็กคุณแม่ว่า
ผู้สาวเขาต้องไปเที่ยวยังบ่คือแต่มีเวลานักมวยต้องซ้อมต้องเข้าค่าย
พักผ่อนพักผ่อนครับ
เขาบ่มีเวลา
นี่แหละแต่ถ้าจะมีนะแม่ครับบางทีกันมีเมียแล้วมันสิติด
จ้า แม่นบ่มีจ้า
ผู้สาวติดเมียแล้วก็ทิมพ่อทิมแม่ได้ป่ะเนี่ย
แต่ว่าคันมาอยู่ จ้าคันมาอยู่แถวพีเคคันมีก็ฝากลูกชายเด้อจะมีผู้สาวบ่ให้กำลังใจ
เออมาเอาถ้าคนมักหลายได้กามนี่สิส่วนมากก็เป็นพวกกระเทยแน่สิแม่กับผู้เฒ่าแน่สิ
เต้
ผม
อย่าไปย่านกับของไอ้มนต์เด้อล่ะ
ผู้สาวนี่กล้ามีเบิดยกเว้นพยาบาลผมบ่กล้ามีผมย่าน
บ่ล่ะ
ผมอยากเขาหนี
เออเอาละไอ้ก็ไปเอาบ่ว่ามึงแล้วจบแค่นี้พอครับ
ทั้งแกง
อ๋อ ของมันกันเนียนค่ำหมดน่ะ
แม่นครับ
แม่ของเน้นคำบอกเน้นคำเอาอยู่นี่เด้อแม่ฝากไว้บ้าน
โอ้โหแม่แล้วก็มาให้มันดีเนาะพี่น้องมึงนะของไผของมัน
กับสมหัวล่ะแนวลูกมา
ไอ้ยังก็แม่
เอาสมหัวมาให้บักเน้นคำ
บ่แม่ผมไม่อยากกินบันไดได้แม่อ้าก็ได้ครับ
ห่อน้อยๆเนื้อแน่นๆ
ความมันยาของพี่หลวง
คุณไก่เอ้ยมาเอาอยู่นี่เด้
โอ้แม่เราดีครับเว้ย
อ ของคุณไก่
ขนไก่ ไว้นี่บ่ครับครับครับ
ของคุณไก่
พี่สวัสดีพี่ครับ
นะคะ
ผมขนไก่บัก
ครับ
อ๋อแกงเดียวกันพวกแกง
เรียนคำเจ้าล่ะ
ปลาหมอข้างดำซุ่ม